ก่อนฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มควรรู้อะไรบ้าง ฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มเจ็บไหม อันตรายไหม การดูแลตัวเองหลังจากฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม ฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มบวมกี่วัน หากฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มแล้วเป็นก้อนแก้ไขอย่างไร สวัสดีครับ หมอระวี วีสแควร์ คลินิกครับ การฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มเป็นหัตถการที่ได้รับความนิยม และสามารถแก้ไขปัญหาร่องแก้มลึกได้อย่างตรงจุดครับ หลายคนกังวลว่าก่อนหรือหลังฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มต้องเตรียมตัวอย่างไร วันนี้หมอจะมาแนะนำให้ฟังครับ มาพูดถึงการเตรียมตัวก่อนการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม ว่าต้องรู้อะไรบ้าง และเตรียมตัวอย่างไร ข้อแรกนะครับ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม ข้อสอง เลือกคลินิกฉีดฟิลเลอร์ที่ได้มาตรฐานและน่าเชื่อถือ ข้อสาม ดูรีวิวจากผู้ใช้บริการจริง ข้อสี่ ควรงดยากลุ่มแอสไพริน เอนเซด วิตามิน และงดยาทาชนิดผลัดเซลล์ผิวและการแว็กขนครับ ข้อห้า งดแอลกอฮอล์และกิจกรรมที่ทำให้เลือดสูบฉีดก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มีคนถามหมอเข้ามาเยอะเลยครับ ว่าการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม เจ็บไหม อันตรายไหม หมอตอบได้เลยครับว่าการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มไม่อันตรายครับ หากฉีดฟิลเลอร์แท้โดยแพทย์ที่มีประสบการณ์ และฉีดในคลินิกที่ได้มาตรฐาน เพราะในการฉีดฟิลเลอร์ สิ่งที่แพทย์ต้องระวัง คือการฉีดไม่โดนเส้นเลือดที่สำคัญ ซึ่งทำให้เกิดการอุดตันในเส้นเลือดได้ครับ ซึ่งถ้าแพทย์มีประสบการณ์มากพอ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในจุดนี้ได้ครับ แล้วหลังฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มต้องดูแลตัวเองอย่างไร ในช่วงแรกอาจจะมีอาการบวมแดง สองถึงสาม วันในจุดที่ฉีดนะครับ หมอแนะนำให้คนไข้งดการเกา การแตะ การนวดไปก่อนนะครับ ควรอยู่ในที่เย็น เลี่ยงความร้อน หรือกิจกรรมที่ทำให้หน้าแดงอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ หลังฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม ต้องงดการเลเซอร์ร้อนลงผิวชั้นลึกอย่างน้อย หนึ่ง เดือนครับ หลังฉีดฟิลเลอร์ไม่ควรขยับหน้าเยอะๆนะครับ เพราะอาจจะทำให้ฟิลเลอร์เคลื่อนที่ หรือว่าไม่เกาะผิวได้ครับข้อสุดท้ายและสำคัญมากๆเลยนะครับ ควรดื่มน้ำวันละ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตร จะทำให้ฟิลเลอร์อยู่ได้นานขึ้นครับ สำหรับคนที่กังวลว่าหลังฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม จะบวมกี่วัน น่าจะเข้าที่เมื่อไหร่ จริงๆแล้วหลังจากฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มเห็นผลทันทีนะครับ ใครที่ต้องใช้หน้าออกงานก็สามารถใช้หน้าได้ตามปกติได้เลยครับ ในบางคนอาจมีอาการบวมเข็มหรือตัวยาอันนี้เป็นอาการปกตินะครับ หมอเน้นเลยนะครับ คนไข้ควรงดการแกะ การเกา การนวดในบริเวณที่ฉีด ซึ่งอาการจะดีขึ้นภายใน สองถึงสาม วันครับ ถ้าหลังฉีดแล้วบวมเป็นก้อน อาจจะเกิดจากแพทย์ใช้เทคนิคที่ไม่ถูกต้อง หรือเลือกฟิลเลอร์ไม่เหมาะกับจุดที่ฉีด หากฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มแล้วเป็นก้อน สามารถแก้ไขได้ด้วยการฉีดเอนไซม์ไฮยาลูโรนิเดส ก็จะทำให้ฟิลเลอร์หายได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผิวกลับคืนมาเป็นสภาพเดิมได้ครับ และนี่ก็คือการเตรียมตัวก่อนและหลังฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์หลังฉีดเห็นผลเต็มที่ การดูแลตัวเองหลังจากฉีดฟิลเลอร์นี่สำคัญมากเลยนะครับ หมอแนะนำให้คนไข้ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะปรึกษาสามารถแอดไลน์มาปรึกษาได้เลยนะครับ หมอตอบเองครับ และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ หมอฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง V Square Clinic ไว้ด้วยนะครับ